สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ บุปผานะคะ แฮปปี้การเกษตรสาขาอุบลราชธานีนะคะ สิพาพี่พาน้องนะคะ มาเบิ่งข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งชื่อว่าหอมสยามนะคะ ตอนนี้น้องกำลังสิแทงช่อดอกขึ้นมาค่ะ กำลังสิแทงช่อดอกเนาะ กำลังจะเบิดแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เดือนตุลาเนาะ กับนี่ ให้เบิ่งค่ะ ฮวงเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนให้ เบิ่งติละค่ะนี่ ฮวงจังใดมาใหญ่กระโดกกระเดือแท้นี่ ฮวงใหญ่ฮวงยาวค่ะ เบิ่ง กายคืบบุปผาไปเลยนะคะนี่ นะคะ กายคืบเลยนี่ ความยาวของเม็ด ความเรียว ความงามของเม็ดก็บ่แพ้กันค่ะ บ่แพ้กับมะลิ 105 เลยนะคะนี่ ดูค่ะ แล้วเงี้ยจับถี่คือกันค่ะ อันข้าวตัวนี้นะคะ เฮาเฮ็ดเป็นนาดำค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเฮาใส่ไปไร่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ให้หลายคักหลาย ก็เลยปีนี้ว่างไปค่ะ แปลงนี้ 12 ไร่ เป็นข้าวหอมสยามทั้งเบิดค่ะพี่น้อง เป็นข้าวหอมสยามทั้งเบิดเลยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเราหว่าน เฮาใส่ เฮาหว่านข้าวมะลิ 105 ไป ก็อาจจะหลงเหลือมา เฮาก็คัดพันธุ์แล้วนะคะ ปีอันนี้เฮาคัดพันธุ์เสร็จแล้ว แต่ว่าก็ยังจะไม่เสร็จซะทีเดียว เพราะว่าถ้ามันมีอีก มีปนมาอีก เฮาก็จะคัดอีกที คือตอนเก็บเกี่ยวนะคะ ถือว่าเนี่ยค่ะ ให้พี่น้องได้เห็นว่า อุ้ย ฮวงจังไหนมาโพดมาเหลือแต่พี่น้องคะนี่ โพดหลายเนาะ นี่ กำลังขึ้นค่ะ กำลังแทงขึ้นนะ ข้าวตัวนี้นะคะ อายุกะส่ำกันกับมะลิ 105 เด้อค่ะพี่น้อง เก็บเกี่ยวช่วงเดียวกันเลยนะคะนี่ เป็นข้าวกลางเนาะ เป็นข้าวนาปี ข้าวไวแสงนะคะ ต้นเตี้ยนะคะ แต่ว่าถ้ามองใดเพิ่นงามก็บ่ได้เตี้ยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กะสูงคือกันค่ะ แต่ว่าฮวงนี่ ความเป็นฮวงนี่กะถ้าสิว่ากะส่ำกันกับมะลิ แต่ว่าความแตกกอมันหลายกว่านะคะพี่น้อง มันก็เลยอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ที่มันเฮ็ดให้ได้หลายแฮงค่ะ เพราะว่ามันแตกกอ นาแปลงนี้นะคะ เฮาเฮ็ดเป็นนาดำทั้งหมดเลยค่ะ 12 ไร่ค่ะพี่น้อง 12 ไร่ค่ะ เพื่อพี่น้องอยากได้เมล็ดพันธุ์ เพราะว่าเฮ็ดไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เลยค่ะ บ่หว่าน เฮาเฮ็ดเป็นนาดำเป็นทั้งเบิดแล้วก็คัดพันธุ์ก็ง่ายค่ะ นี่นะคะ พี่น้องสนใจเมล็ดพันธุ์ค่ะ ติดต่อเฮาได้ค่ะ แฮปปี้การเกษตรสาขาอุบลราชธานีค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ นี่นะคะ มีให้บริการพี่บริการน้องเลยค่ะ ข้าวตัวนี้นะคะ ปีนี้เราใส่ไว้เยอะอยู่ค่ะ แปลงนี้ 12 ไร่ มีอีกแปลงหนึ่ง 15 ไร่เนาะค่ะ ให้พี่น้องมาเบิ่งนะคะ เขามาเบิ่งกันนี่ค่ะ เฮามาอัปเดตเนาะว่าโอ้ยออกห่วงแล้วเด้อออกแท่งช่อ แท่งช่อร่วงแล้วนะคะสิเอามาอัปเดตอีกตอนนึงกับพุ่นละค่ะพี่น้อง ตอนจะเก็บเกี่ยวเนาะเป็นห่วงหน่อยกำลังเหลืองงามเป็นเขาสีทองเลยจังนี้นะคะตัวนี้ก็มาให้เบิ่งซ้ำนี่ละค่ะฝากเบิ่งแง่งในเด้อค่ะแฮปปี้การเกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะสาขาอุบลราชธานีนะคะเบิ่งแง่งกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปนะคะเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆค่ะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ